ผมก็นึกถึงถ้อยคำคำหนึ่ง ที่มีข้อความว่า ความสุขอยู่ที่ใจ ความสุขอยู่ที่ใจ แต่ถ้าหากเป็น <coughs> พวกต้นไม้ล่ะ ต้นไม้เขา ไม่มีหัวใจ หรืออาจจะมีหัวใจแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ เขาจะมีความสุขหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้จากการมองเห็นก็คือต้นไม้นั้น มีจุดยืนที่เป็นของตัวเอง ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ ซึ่งถ้าเรามองในมุมธรรมดาธรรมดาแบบ ที่เราคิดอยู่ทั่วๆไปก็คือว่า มันอาจจะไม่มีความสุข เพราะว่ามันไม่สามารถขยับเขยื้อนไปที่ไหนได้เลย แต่หากเรามองในข้อดีของมัน ต้นไม้ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ หมายความว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนจุดยืนได้ ต้องเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้ทุกสภาพแวดล้อม เติบโตเอาชีวิตรอดและมั่นคง เป็นประโยชน์สู่รุ่นต่อไป อาจจะเป็นความสุขของต้นไม้ที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ซึ่งในขณะที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมได้ยินเสียงเพลงร้องคาราโอเกะนะ ซึ่งแสดงถึงความสุข ของคนคนนั้น แล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าความสุขของคนเรานั้นน่ะ มันมีไม่เท่ากัน เช่นเดียวกับที่ผมมองลงไปในบ่อปลาแห่งนี้ แล้วก็เห็นปลากำลังเวียนว่ายอยู่ ปลาที่อยู่กันเป็นฝูงในน้ำนี้ อยู่กันหลายตัว มีลักษณะบ่อที่ไม่กว้างมากนัก ผมไม่รู้หรอกครับว่าปลาในบ่อนี้มันคือปลาอะไร แต่เวลาผมมองเนี่ย แล้วมันจะเพลินๆ ผมลงไปดูใกล้กว่านี้ไม่ได้มาก เพราะว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่นั้นมันจำกัด แต่นั่นก็เป็นระยะห่างที่พอดีสำหรับผมและปลา ทำให้รู้สึกปลอดภัยซึ่งกันและกัน ปลาในบ่อนี้มันคงไม่รู้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่เพียงใด คิดดูเล่นๆ ถ้าเราเกิดมาเป็นปลานะ คงรู้สึกอึดอัดแย่เลย ที่ว่ามีลักษณะของบ่อที่อยู่แค่นี้ แต่ในมุมกลับกันนะ ผมมองเห็นถึงความสุข ที่ว่ามันอยู่รวมกันแล้วว่ายวนไปวนมาอย่างปลอดภัย ถ้าหากว่ามันไปอยู่บ่อใหญ่หรือมีพื้นที่น้ำที่เยอะมากๆ ก็จะมีปลาหลายชนิด ซึ่งอาจจะมันถูกทำร้ายด้วยปลาชนิดที่ดุกว่า เป็นอันตรายต่อครอบครัวของมัน ความสุขของปลาที่มันได้รับโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นที่บ่อปลาที่เล็กนี่ก็ได้ เพราะว่ามันสามารถ ออกลูกออกหลานและอยู่กับครอบครัวได้ตลอดเวลา ปลาในบ่อที่กล่าวนี้ ถ้าหากมันรู้ว่าบนโลกนี้มีบ่อน้ำอีกหลายบ่อ หรือต้นไม้มีลูกตา พบเห็นสัตว์ต่างๆเดินไปเดินมาได้ อาจจะเกิดการน้อยใจ และทำให้ไม่เกิดความสุขก็เป็นได้